อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะอันดับ5ค่ะวันนี้ทั้งคู่
ดีใจมากๆครับ คือเป็นเพลงแรกด้วย แล้วก็ไม่คิดว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ครับ ก็ขอบคุณทางจูด้วยที่ให้อันดับ 5 กับผม
วิรู้สึกไงครับติด top 5อะไรเงี้ย
มีเพลงของเราติดด้วยใน
ครับ
JOOX 100อันดับด้วยอะไร
เหรอครับ
อ่า
เพลงเราไง
ที่เราโชว์วันนี้ไงที่เราโชว์ทั้งหมดอะติดทั้งหมดรู้สึกยังไงบ้าง
เหรอฮะ อ๋อโอ้
หมดเลยเพลงเราก็ติด
อ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากดีใจมากไม่คิดไม่ฝันเลยครับคือ อืม
เป็นไงครับวันนี้เขาไปคอนเสิร์ตกลางฝน
ครับก็
ครั้งแรกเลยครับมิติใหม่เลยแล้วผม อะไรอ่ะผมก็ค่อนข้างไม่สบายด้วยเจอฝนเข้าไปก็ ครับ <laughs> เรา
อืมใช่ครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เป็นบรรยากาศใหม่ๆที่มาโชว์ท่ามกลางสายฝนใช่
จริงรู้สึกไงที่แบบแฟนๆยังเหนียวแน่นและรอเรากลางฝนด้วย
เออแฟนๆยังรอเชียร์อยู่นะ
โอ้ขอบคุณมากรู้สึกขอบคุณมากเลยครับคือฝนตกทุกคนก็ยังรออยู่หาร่มหาอะไรมากางบังกันขอบคุณมากครับ
ดูแลสุขภาพมันด้วยครับฝนมันตกกลับไปก็
อืมครับผม
สระผมอาบน้ำครับผมก็จะกลับไปสระผมเหมือนกันครับ
แต่ช่วงนี้งานเราก็เยอะด้วย เพราะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ต
ใช่ครับใช่ก็เดี๋ยวเราใช่ครับเดี๋ยวเราที่ล่าสุดที่เราจะมีก็จะเป็น
หลายคอนเสิร์ตเลย แฟนโทเปีย
แฟนโทเปียครับวันที่21
ครับ
22พฤศจิกายนนี้ครับ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็ซ้อมทั้งร้องทั้งเต้นอยู่ครับและเดี๋ยว
ใช่ครับผม
จะได้เห็น step
ครับผมเดี๋ยวเต้นขนาดไหนต้องไปดูแล้วกัน
อ่า
มันจะยิ่งกว่าในงาน meeting ที่ผ่านมาไหมคะ step
ผมว่า มันจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูครับ
ใช่
ครั้งนี้เต้นด้วยไหมคะ
เต้นด้วยครับ
โอ้
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยฮะเรื่องเต้นนี่ผมว่าน่า ต้องเก็บไว้โชว์ Fantopia ครับผมก็จริงๆ Fantopia เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบบแสดงที่ Impact ของเราสองคนเนี่ยเรียกว่าเป็นเวทีที่ใหญ่มากใช่คือเมื่อก่อนนี่มีเป็นแต่คนดูอย่างเดียววันนี้เรามีโอกาสได้ขึ้นไปโชว์แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตื่นเต้นมะ
ครับตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
มีอะไรอีกอ่ะ
ครับ
แล้วก็มี fan meet
หลาย meeting
อ่ะ fan meet ค่ะเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าเป็น Manila Live fan meet นะครับ
ใช่ครับ The Virtual Fan Meet
เป็น virtual fan meet ครับเป็น fan meet เฉพาะสำหรับชาว
ใช่ครับ ฟิลิปปินส์โดยเฉพาะใช่ก็คือจะเป็นไลฟ์ที่ชาวฟิลิปปินส์จะดูได้เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับผม
คือเป็นครั้งแรกในต่างประเทศ
ใช่ครับเป็นครั้งจริงๆเราเคยมีเป็นไลฟ์ที่เป็นแบบ global มาแล้วแต่ครั้งนี้เราจะแบบ
ใช่
exclusive for ฟิลิปปินส์ครับผม
ที่ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นที่นั้นที่แรกเหรอคะ
ก็จริงๆจริงๆฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศที่มีแบบคนใช่
แฟนคลับของเราเยอะนะคะ
แฟนๆของพวกเราเยอะเราก็เลย ก็น่าจะเป็นประเทศที่รู้สึกว่าน่าจะได้รับการตอบรับดีครับ
เห็นว่าเตรียมความพิเศษมาเยอะเลย
จะมีอีก
มีครับหลายอย่างเลยครับแล้วเราก็
มีแน่นอนครับ
มี รอบนี้เรามีอุบไว้ก่อนดีกว่าอุบไว้ก่อนดีกว่าอุบไว้ก่อนดีกว่า
จะมีประเทศอื่นๆอีกไหมคะ
พี่วินล่ะคะ
ที่มองไว้
จะมีตามมาไหม
เออ
อันนี้ที่เท่าที่ได้ยินก็น่าจะมีนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เหมือนกันว่าเขาจะวางยังไงอะไรเงี้ย
มี รอติดตาม ครับผม ไปที่ไหนกันต่ออะไรเงี้ย
ครับ
แฟนๆจะเสียดายไหมอ่ะแบบว่าไปเป็นแบบเป็นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยอดเจอเลย
ก็ ผมว่าไม่ต้องเสียดายครับจริงๆคืออันนี้เราเหมือนอุ่นเครื่องกันก่อนเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเราสามารถไปได้เราก็อยากจะไปหาไปเล่นสดๆอยู่แล้วครับ
ใช่ ครับ
อืมพี่ไบร์ทขออนุญาตถามถึงเรื่องคดีความไปถึงไหนแล้ว
คดีนิดนึงค่ะ
ได้ครับก็จริงๆตอนนี้ส่วนตัวผมอะผมมอบอำนาจให้ทางทีมพี่ทนายแล้วก็ทางพี่ๆที่บริษัทจัดการแล้ว
คะตอนนี้
จริงๆผมยังไม่ได้อัปเดตยังไม่ได้รับอัปเดตเลยครับแต่ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้พี่ๆทราบนะครับ
อืมอย่างล่าสุดที่พี่ทนายไปพี่ทนายบอกว่าอาจจะมีคนอื่นๆตามมาหลายๆอื่นตามมา
ครับ ครับ ก็จริงๆ ไม่ทราบแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนพี่ๆเขาก็จะพยายามให้ผมได้โฟกัสกับงานที่ซ้อมกับ คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาก็เลยยังไม่ได้มาอัปเดตอะไรกับผมเท่าไหร่ครับ
อย่างในส่วนตัวเราสองคนเวลาเจอคอมเมนต์หรืออะไรในทางที่แบบไม่ดีอย่างเงี้ยรับมือกับมันยังไงอะคะ
ครับผมก็ ถ้าส่วนตัวผมก็จะถ้าเป็นคอมเมนต์ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราปรับได้ เราก็พร้อมปรับเราก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ให้คำแนะนำเราแต่ถ้าอันไหนที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยผมจัดการกับ ตรงนั้นไม่ได้หรือว่ามันเป็น ผมไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ผมก็ move on ไปก็ไม่ได้เอามาคิดอะไรเยอะแยะครับ
อย่างน้อง
ไม่อย่างวินนะคะ
อย่างวินล่ะคะ
ครับจริงๆจริงๆก็เหมือนกันเลยครับคือด้วยความที่ผมใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีบางอย่างผมก็อาจจะไม่รู้ว่าเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวยังไงอย่างเงี้ยครับบางทีคอมเมนต์บางอย่างที่มันช่วยทำให้เราพัฒนาในทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็ปรับในด้านนั้นแต่ส่วนในคอมเมนต์ที่เอ้ยมันเหนือการควบคุมของเรามันเราไม่สามารถทำอะไรได้เราก็ต้องปล่อยวางตรงนั้นไปครับ
รับมือยังไงบ้างตรงนั้น แต่ไม่ถึงขั้นว่างดเสพโซเชียลไปเลย
อะไรนะครับไม่ครับไม่ครับ
โพสต์โซเชียลไปเลยไหม
ไม่อ่านคอมเมนต์อะไรอย่างนี้เลยไหม
ก็จริงๆส่วนตัวไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์คือเล่นโซเชียลแต่ว่าเราจะเล่นก็เช็คข่าวบอล
<laughs>
บอลแพ้นะ
ครับ
เออ
จะเล่นแบบทั่วไปมากกว่าจะไม่ได้แบบตามข่าวตัวเองอะไรเงี้ยครับ
วินล่ะคะมีไหมคะ
เออผมเหมือนกันเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่ที่เล่นก็จะมีลงรูปโพสต์งานโพสต์รูปตัวเองประมาณนี้ใช่ครับ
โอเคค่ะ อินเตอร์อะไรอินเตอร์